สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ วันนี้ พามาชม ของฝากนะครับ ของยูทูบเบอร์ ที่ใจดีนะครับ ให้ความรู้ ด้านการเกษตรการให้ปุ๋ยการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงการทำปุ๋ยหมักนะครับการตอนกิ่งการชำกิ่งนะครับ ให้ความรู้ด้านการเกษตร แถมยังใจดีให้กิ่งพันธุ์นะครับ ที่นี่คือ มะนาวแป้นพันธุ์ดกพิเศษครับผม กำลังงอกงามครับผม เพื่อที่จะอวดเจ้าของกิ่งพันธุ์นะครับผม เดิมทีมีแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับผม ที่ส่งมาให้มีกิ่งนี้กิ่งเดียว นะดูตอนนี้เลยครับ คุณเธอคุณเธองดงามนะครับ งดงาม กำลังไปได้สวยเลยครับผม ดูฮะ ขอบคุณคุณต้อมนะครับ คุณต้อมรักการปลูกผักคุณต้อมปลูกผักสวนครัว ใจดีครับผมช่องนี้ให้ความรู้ได้ดีด้วยครับผม ผมก็ได้ ความรู้จากช่องนี้แหละครับมาปรับปรุงใช้กับต้นไม้ ของผมครับผม นะ กำลังสวยงามครับ มะนาวแป้นพันดอกพิเศษ โตเร็วๆนะ ขอให้ดกๆนะจ๊ะ ครับผมดูฮะ สวยงาม ใบกำลังสวยเลยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับลงดินนะครับเพิ่งลงดินได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากๆแดดร้อนจัดฝนไม่ได้ตกหลายวันแล้วครับผม ฝนตกมากหญ้าก็ขึ้นรกเยอะเร็วมากต้องตัดไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม พอไม่ตกมาก็แล้งจะจัดแดดจะจัดโอ้โห เรียกว่า อยู่แต่ในร่มนะครับช่วงนี้ นี่ขนาดเช้านะครับผม เช้ามากแดดจัดจัด โอเคครับผม พามาชมแค่นี้แล้วครับผม เดี๋ยวจะหนีแดดกันครับผมสู้แดดไม่ไหวครับ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงขึ้นมานะครับ โอเคครับผม คลิปนี้สั้นๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย นะครับนะครับนะครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ